สวัสดีครับผู้ที่เจริญ ผู้ที่อยากร่ำอยากรวยอยากห่างอยากมี ผู้ที่อยากเลี้ยงงัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ ครับมื้อนี้อนันต์ทั่วครับ พาเบิ่งงูเอางัวมาเลี้ยงงัวนะครับเนาะ ท่านใดอยากงัวไปเลี้ยงครับหาพันธุ์พอซอกเป็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอาครับ เอาบอกพิกัดเนาะครับเนาะตำบลหัวเรือครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับต่อจากนี้ไปเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์สิขึ้นให้ครับครับมื้อนี้เป็นงัวผู้ใดอยู่ฟาร์มใดครับไปพบไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำมันตัวให้พี่น้องเฮาฮู้นะครับ
ครับผมนะครับชื่อออฟนะครับ หรือเรียกกันว่าออฟสารคามนะครับ
อ๋อออฟสารคาม
วัวงามฟาร์มครับผม ครับอันนี้เป็น EP แรกครับ เปิดตัวงัวครับ EP แรกเลยครับ
ครับ ครั้งนี้เป็นเทื่อแรกเล่นบ่ครับ
แม่นครับเป็นเทื่อแรกเลยครับของ
ในช่อง YouTube
ในช่อง YouTube ครับผม
อ่ะพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามฝากสนับสนุนด้วยครับเด้อ ฝากเบิ่งผลงานเพิ่นสิหางัวใหม่พี่น้องดีส่ำใด ครับเปิดตัวใหม่ฟาร์มใหม่ครับ ยังพันมีฟาร์มเนาะ
ตอนนี้ฟาร์มกำลังสร้างอยู่ตำบลหัวเรือครับผมเฮ็ดคอกเรียบร้อยแล้วครับ
ซื้อออฟ เฮ็ดอยู่ เฮ็ดคอกแล้ว
ครับ
แต่เพิ่นได้เปิดตัวฟาร์มเนาะ
ยังบ่ทันเปิดตัวฟาร์ม
เอางัวใหม่พี่น้องเบิ่งก่อน
แม่นครับผม
นี่ครับพี่น้องต่อจากนี้ไปครับ การรับประกันเท่าเด้ครับ
รับประกันเป็นสากลเนาะเลยครับคาทกคาถอนครับหางงอกหาง
รับประกันสากลทั่วไปเลยเนาะ
ด่าง ครับผม15 มือคือกันครับประกันท้อง
ระยะรับประกัน15มื้อ
แม่นครับ
บัดนี้งัวแต่ละตัวนี่ของเฮานี่สามารถต่อได้บ่
ต่อได้ครับราคาต่อได้กันนิดหน่อยครับโทรมาคุยกันได้หลังไมค์เลยครับ
ต่อได้สุดตัวเนาะต่อจากนี้ไป
ต่อได้สู้โตครับผม
การส่งเด้ครับบาดนี่เฮาส่งให้พี่น้อง
การส่งนี้ เบิ่งระยะทางก่อนเด้อครับพี่น้องครับ แม่นครับ
ให้โทรมาบอกกันก่อน
ให้โทรมาบอกกันก่อน
แต่ว่าเรื่อง คันพี่น้องอยากได้นี่โทรมาบอกกัน ส่งให้คือเก่า
ส่งให้คือเก่า
ใกล้ไกล
ใกล้ไกลครับ
เอาพี่น้องครับทุกอย่างก็อยู่กันเจรจาเนาะ
ครับผม
บาทนี้ครับตัวแรกเขาเบิ่งจากตัวใดก่อนครับ
ตัวนี้เลยครับ
โอ้อ่ะครับตัวใหญ่ๆแดงๆตัวนี้ อันนี้งัวทองครับนี่
งัวทองครับ
งัวทอง สูง หลายไปเลยครับวัดเบิ่งไป
อันนี้ประมาณ145บวกครับ
มี115เนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับความสูง ประกันกันอยู่ที่145บวกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอาแต่ละเม็ดวัดแต่ละเม็ดวัดนี่ ซีจะมาเห็นแน่นอน นะครับเนาะเครื่องดำครับลักษณะงัวเป็นงัวเครื่องดำครับติดเครื่อง นี่ครับดำล่ามได้ครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งนมนะครับเนาะ แม่นี่โพนดีเด้ครับนี่ นมนี่เห็นอยู่นี่มันมีติ่งเนาะ จากการเห็น เบิ่งจากนมไรมาพี่ครับไรมาบือลึงนะครับเด้อนี่บือลึงนี่โอ้ย้อนโอนโตนนี่ครับนี่ มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ ขอบตาดำขอบหูดำพี่น้อง มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาหน้าขาดำ สภาพเล็บนี่ก็ถือว่าซักดึกคือกันนะครับเนาะนี่สภาพเล็บนี่ถือว่าโอเคได้ใส่ได้เลยครับแม่นี่ สีนี่ออกสีมาเหลืองๆเม็ดเขาเนาะแดงเหลืองๆนิดน้อยนะครับสีเหลืองเม็ดเขาเอาวนเบิ่งพี่น้องนี่ วนเบิ่งโคนหางนะครับเอาสวยครับแม่นี่หันลำหางตรง ฝ้อยหางนี่ ทอดเรียบร้อยมับด้วยครับนี่ครับฝ้อยหางงามนะครับนี่เด้อ บิงว่าโพนๆครับนี่โพนดี ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
นี่เลยครับ
นี่เนาะ เจ้าฟอนตินอต ต้องฟอนตินอตนี่ ผมเคยเห็นลูกก็ได้ครับนี่ฟอนตินอตนี่ครับนี่แม่น้ำเชื่อนี่มาจากทางสุพรรณนั่นบ่นี่ ทางภาคกลางกันบ่
แมนครับสีแมน
นี่ครับผมเคยเห็นแล้วครับฟอนตินอตแถวบ้านผมก็ทับหลายโต ผมก็เคยทับไปครับฟอนตินอต ลูกนี่ อ่อนซ่อนเลย
ตัวนี้ท้องได้8 เดือนแล้วครับ
<laughs> ท้องกับฟอนตินอต8 เดือน
แมนครับ
ฟอนตินอตในท้องนี่ตัวที่เท่าไหร่เพิ่นครับ
ตัวที่2ครับ
เป็นตัวที่สอง
แมนครับ
พี่น้องได้สดด้วยครับเด้อถือว่าได้สดครับหนังดีหนังหนาดี การยืนการยกการเชิดดีคุณดีนิสัยดีเขาท่าเป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่ละครับ จะเอาเรื่องจักเดือนอยู่ครับท้องเนี่ย
8ครับ
8 เดือน
แมนครับ
ไม่พี่น้อง ท้องฟอนตินอต8 เดือนท้องแก่ๆเลยครับนี่ซื้อไปบ่ดนได้กินน้องครับพี่น้องซื้อไปรุ่นแค่เพศด้วยครับเด้อเพิ่นจะออกเป็นเพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้นนะครับเนาะโอ้ ใส่ให้พอ อย่างคักเลยครับแม่นี่ ราคาเปิดไปรับได้ครับ
55ครับ
55,000
55,000ครับ
ไม่พี่น้องอย่างคุ้มนะครับ55,000ครับท้อง8 เดือนกับฟอนตินอต พี่น้องสามารถต่อได้ครับ
ต่อได้ครับ
การสอบการส่งคุยกันครับพี่น้องราคา อยากได้โทรมาด้วยครับเด้อ ท้องก็คือจังบ่ใหญ่8 เดือนแล้วฮะ นี่เด้อครับท้องคือจังบ่เป๋ปานใด8 เดือน บ่แม่นลูกตัวแม่บ่ <laughs> ครับงัวท้องบ่ใหญ่นี่น่าจะเป็นตัวแม่เด้ครับสันนิษฐานเด้อครับเด้อจากการเดาจากการสันนิษฐานเนาะจากการเคยเห็นเลยล่ะพี่น้อง55,000ครับพี่น้องมักต่อมาครับฟันตินอตครับผู้ใดไปแข่งเป็นตัวแม่ด้วยครับเด้อนี่คือเบอร์หนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับเบอร์ต่อมาด้วยครับเด้อเบิ่งกัน อยู่เบอร์ที่สองครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวทองครับ ตัวนี้ก็ท้องบ่ใหญ่ด้วยครับนี่ท้องจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้6 เดือนครับ
6 เดือน กระสมท้องเนาะ
แมนครับ
6 เดือนครับท้อง6 เดือนท้องกับพ่อใดครับ
บิ๊กโชครับพอบิ๊กโช
เจ้าบิ๊กโชอ้าวครับพอเลือดลอยขึ้นกันแล้วพี่น้อง บิ๊กโชนี่ก็พอพ่อนใหญ่ขึ้นนะครับเด้อ นี่ครับให้เบิ่งรูปกันเนาะ นี่ครับเจ้าบิ๊กโชครับทับใบมือวันที่18เดือน9ปี65ครับ กำหนดคลอดไว้วันที่25เดือน6ปี66เดือน6ก็ มีถุนาบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวมีถุนาครับนี่ ใกล้เดี๋ยวเด้ ก็บ่ดนไปไหนเนาะ
แม่นครับ
รอกันบ่ดนครับบิ๊กโชนี่ ลูกตัวใดในท้องมันครับตัวที่เท่าใด
สองคือกันครับ
โอ้ตัวที่สอง
แม่นครับ
ตัวที่สองถือว่าได้สดเนาะ
สุดครับ
นี่เด้อครับเด้อท้องบิ๊กโช ถือว่าได้สดความสูงวัดไปครับ
45คือกันครับ145ครับ
145พี่น้องวัดเห็นเลย เบิ่งมาเบิ่งลักษณะแม่นี่มีปานเงินปานทองอยู่นี่เด้อครับเด้อนี่
แม่นครับเป็นปาน
<coughs> หน้าดีหน้างามครับ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับโบดหลายครับแม่นี่ ก็ถือว่าโบดจัดๆอีกตัวหนึ่งแม่นี่ออกสีแดงเป็นเลียดเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับ ขาตรงหนอกตั้ง หลังล่องเลยครับให้มันเพิ่นหน่อยๆเนาะนี่ครับ บรรทายยกขึ้นไปเนาะ นี่ท้อง6 เดือนกับ เจ้าบิ๊กโช เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
58ครับ58,000ครับตัวนี้ ครับ
58,000พี่น้อง มักจากใดทักมาเถอะครับเด้อบัดนี้สิพาเบิ่งนมจักบาทก่อนนะครับเนาะ นมดีมีติงครับ ปลายเล่มแหลมดี ง้อคุณดีเลยเนาะ คอด้วยครับเด้อนี่ใส่กำไลมาได้เลยครับในคอเนี่ย นี่ครับคอสักจึกครับเล็บ ดีดี ในค่า58,000ครับทองที่สอง กับเจ้าบิ๊กโชพี่น้องไปรุ่นแค่เพศด้วยครับเด้อผู้ใดสิหางแม่พันธุ์ เป็นบงเป็นบล็อกนี่เบิ่งเอาด้วยครับ เครื่องน้ำปื้อๆนี่เบอร์ที่สองนะครับเนาะ ครับต่อมาเบอร์ที่สามนะครับแม่นี่ น่าจะ
ท้อง
ท้องเงินป่ะครับ
เอื้อนครับ
โอ้ท้องอีกแล้ว
ท้องครับ
โอ้แม่นี่สีเม็ดบักตาลสุกด้วยพี่น้องบาดเนี่ย สีเม็ดบักตาลสุกบาง
ตัวนี้จัดโปรโมชั่นไหนครับพี่น้องเฮา
จะนี่จัดโปรให้เลย
แมนครับคอกเปิดคอกมือแรกครับ EP แรกเลย
ครับพี่น้องครับ เปิดฟาร์มใหม่เปิดคอกใหม่ฟาร์มบ่ได้เปิดแต่ว่าเปิดตัวงัว
แมนครับ
ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ เป็น EP แรกในช่อง YouTube ครับตัวนี้จัดโปรเอาราคาเท่าไหร่ครับให้พี่น้อง
35ครับ
35,000
แมนครับ35,000ตัวนี้ ราคาบ่ต้องต่อเลยครับ แล้วก็พิเศษคือ35นี่คือส่งเองพร้อมเลยครับบ่ได้ออกค่าส่งให้คือราคาพิเศษ
ราคาหนาคอก
แมนครับ
ครับพี่น้องครับ 35,000ราคาเดียวครับพี่น้องราคาหนาคอกด้วยครับเด้อบันนี้ท่องกับพ่อได้ครับขอเบิ้งนะ
อูสตันครับ
อ้าวพ่อบอกไงตัวนี้ นี่ครับพลตันครับโอ้ แดงจึงคืนครับมาเบิ่งมือทับเนาะครับเนาะ มกราคมครับ มกรากับกุมภามีนาน้ำเฮาเนาะ
2 เดือนครับ
2 เดือนกว่าๆมี
แมนครับ
ตรวจท้องให้พี่น้องเราบ่
แมนครับมีคลิปตรวจท้องครับสุโตครับผม
อ่ะพี่น้องบันความสูงครับ
ตัวนี้140ครับ
มี
แมนครับ
140ลูกตัวในท้องนี่ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่2คือกันครับผม
ตัวที่2ถือว่ามื้อนี้ได้สดมันเนาะ
แมนครับ
อ้าวราคาครับบาทเนี่ย
35ครับตัวนี้พิเศษครับ
35คือราคาหน้าคอก
แมนครับ
ค่ารถ
ออกเอง
ออกเอง
แมนครับ
เฮามีรถส่งให้คิดกิโลละจักบาทครับส่งพี่น้อง
12 ตัว18 บาทครับ แมน
อ๋อ
เมาไปเลย
มาไปเลยเนาะ
แมนครับอันตัวเดียว
คิดราคานี่
นี่ก็สิ16 บาท
พี่น้อง อ่ะครับตามนี้ได้พี่น้องเด้อ เป็นงัวทรงดีทรงงามบะมึงบือเรื่องครับบัดนี้ บือเรื่องเงาย้อนโอนต้นนะครับเด้อนี่สภาพเลยสภาพคอขาตรงดี นมนี่เบิ่งอยู่นี่ซองอยู่นี่บ่มีติ่งเนาะ ปลายแหลมดีครับนมปลายแหลมดีดีโอ้ผู้ที่หาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเด้อครับแม่นี่ลูกมาน่าจะแดงซ้ำจุ่มกุ่มครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่ในหัวในสวนเพิ่นเด้อครับเด้อ อาสิเคียงต้นไม้แน่จักหน่อยเครื่องดำปื้อๆเด้อครับล่ามเด้อโค่นหางใหญ่อวบครับ ล่ำหางตรงไฟหางใส่ได้นะครับนี่คอเล็บเล็บคอ กับประเภทซักจึ๊กกันนะครับนี่ ไปเบิ่งโตต่อไปเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ ครับเบอร์4โตต่อมานี่ ป่าโถครับ งัวอย่างคนมางามกระดอกกระเดียแท้ ปื๊ดแดงคักแดงในพี่น้อง เป็นงัวสาวป่ะครับนี่
งัวสาวครับผม
ไม่ พี่ <laughs> น้องวนมาทางนี้นะครับพี่น้องทายอยู่ในสวนเพิ่นด้วยครับอาจสิบังต้นหมอกต้นไม้เนี่ย โอ้แดงคักแดงเนี่ยแท้เนื้อหนังมันออกมาจะใส่กระดอกกระเดียเนี่ย สายใดครับนี่สายพันธุ์ใดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกนอกครับผม
โอ้ มาดเบิ่งโค่นหางพี่น้อง โค่นหางนี่ไงก็หางแขด้วยครับนี่พุ่นน่ะปาดลำหางตรงครับ พ้วยหางงามครับหอดเล็บหน่อย มาเบิ่งคอเบิ่งเล็บพี่น้องมานี่ นี่ประเภทคอครับมีเล็บนี่สักจึกเลยนะครับนี่ พวก มือลึง เนื้อหนังจะก็มาจะใส่สีแสงจะก็มาจะใส่กระดอกกระเดียครับ เป็นงัว พอนอกเนาะ
แม่นครับ
ความสูงนี่วัดเบิ่งไป
147บวกครับ
147บวก
แม่นครับ
นี่เด้อครับใบเพิ่นบัดเนี่ย มีแต่ภาษาอังกฤษอ่อยต้อยบัดนี้ มิดล็อกกี้ เอามือเห็นบ่ครับเนี่ย อันถึกบ่ ล็อกกี้เอามือบ่
แม่นครับ อัมเมอร์ครับ
เอามือบ่
แม่นครับ
ล็อกกี้เอามือ391มาตาสหรัฐอเมริกา โอ้แม่นี่ ปะทูพี่น้อง นี่เห็นบ่เมืองผสม16กุมภาพันธ์64คลอดเก้าธันวา
แม่นครับ
64จักปีจักเดือนครับเนี่ย
15 เดือนครับ
15 เดือน
แม่นครับ
โอ้ว่าสาวพอมาสมครับพี่น้องครับ ใหญ่ๆงามๆสิครับนี่ <laughs> หาเบิ่งยากครับ ใหญ่งามสมส่วนครับ ขาตรงหนอกตั้งโจโก้ครับคุณกับคุณเชื่องกับเชื่อง นักนี่ไม่ บ่มันสิเป็น600-700 โลอยู่บ่เหรอ
ได้ครับ
ครับพี่น้องครับอยากหางัวแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่ละครับงามๆสิเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ ราคาเปิดไปรับได้ครับ
12,000ครับ120,000ครับ
120,000
แม่นครับ
พี่น้อง <laughs> ผู้ใดได้ไป ให้ว่า ไปผูกไว้หน้าบ้านเดินเฮียนนี่ คนยางมาถามมัด บ้านเลยล่ะเนี่ย ได้ง่วงงามมาคักแต่ใส่เนี่ยเอาไป ประดับบารมีพี่น้อง ซื้อไปเอานอเอาแนวมันเนาะ มาเบิ่งตัวจริงเด้อครับเด้อ เขามาเบิ่งตัวจริงพี่น้องสิฮู้ว่าใหญ่ส่ำใด เนี่ยที่แรกผมเห็นในคอกับบอใหญ่ปานใดบัดมาเบิ่งตัวจริงแล้ว ใหญ่คักใหญ่แน่บ่มีตำหนิเลยครับนมก็ดีบ่มีติ่ง120,000บาทให้บายเนี่ย ไม่แผ่นหลังไหมคือนอนสองคนคนละเปียงนี่เลยนี่ <laughs> คุณพร้อม โอ้อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้เนาะ ครับ ราคา120,000นี่ต่อได้อยู่เนาะ
เบากันได้ครับนิดหน่อยครับ
บอกกันได้บอกกันได้ผมสอนตาหางมันนี่ไหม ป๊าดใหญ่คักเนี่ยบันทายอย่างเป็นใหญ่คักแก พุ่นอ่ะพี่น้องบันทายไหม โอ้ให้ว่างามกว่าหมูเด้อมื้อเนี่ย แม่เนี่ย <laughs> สมราคาพี่น้องสมราคา เอาครับผู้ใดมางามๆครับทักมานะครับเนาะ ครับพี่น้องครับเบอร์หาได้ครับบัดนี้ แม่นี่ เป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องมันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับผม
ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องได้4 เดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนก็พอได้น้อยครับเนี่ย
อันนี้เป็น KF31 ครับ
โอ้พอพันธุ์อย่างเก่งนี่ตัวนี้
แม่นครับจด F เรียบร้อย
พอพันธุ์ดังเลยครับเด้อ KF31 เพิ่นเป็นลูกพ่อใดล่ะตัวนี้ขึ้นหนาขึ้นยาวแค่ เบิ่งพี่น้องไม่ เบิ่งดาก เบิ่งหางนมนี่มันมีติ่งเนาะ
บ่มีครับ
เบิ่งคอเบิ่งเล็บด้วยครับเด้อนี่ โอ้คอดีเล็บดีด้วยครับงัวใหญ่งัวงามนี่ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นนะครับ เพี้ย พูดอ่ะ เครื่องดำครับ หัวโล้นแต่งไว้เนาะ หลุนแต่งเด้อครับเด้อนี่ พูดอ่ะไม่ลำโตเงาอาดหลาดแดงจึงคืงครับ ตัวนี้เป็นงัว F1
แม่นครับ
เป็นงัว F1 เด้อครับเด้อ พี่น้องทับปุ๊บ ออกลูกไปเป็นตัวแม่จด F2 เลย ครับแม่นี่สูงหลายปานใด
ตัวนี้45ครับ145
เห็น
เห็นครับ
พี่น้องวัดเบิ้งนี่115เห็นแน่นอนครับนมบ่มีติ่งขา เล็บบ่มีสีบ่มีเพิ่งครับลำโตยาวๆสูงๆแบบนี้ครับ ท้อง โตใดในท้องเพิ่นครับลูกและลูกใด
ลูกสองครับผม
เป็นงัวลูกสอง
ครับผม
แม่ พี่น้องหนาคักเด้อตัวนั้นบัดงัวสาวงามคักตัวนี้บัดหนาคักพี่น้องเลิกพร้อม ราคาเปิดไปหลายมันเลยครับ
85ครับ85,000ครับตัวนี้
85,000
ครับผม
ทักมาเด้อครับเด้อเนี่ยไปรุ่นเอาเลยเนาะ
ครับผม
ท้องเขารับประกันแล้ว
รับประกันแล้วครับ
KF31 พี่น้องเป็นตัวแม่เป็นตัวผู้ครับมีรุ่นครับ นี่ครับบาดใหญ่คักใหญ่นี่ บ่ทันมีตำหนิได้อพี่น้องครับพาเบิ่งนี่เพิ่นมีตำหนิจากตัวเนาะนี่ครับเบิ่งกันอยู่ในหัวในสวนเพิ่น ที่อาจสิแคบจักหน่อยเนาะ ยางอ้อมก็สิบ่สะดวกปานใดเนาะพี่น้องเนาะที่แคบๆจักหน่อย เอาครับก็เห็นสมุมอยู่หรอกนะพี่น้องเนาะ บรรทัดบ่ต้องห่วงครับเครื่องดำเต็มพิกัดนมปลายแหลมดีบ่มีติ่ง นี่ครับเป็นงัว F1 เด้อครับเด้อนี่วัว F1 ราคาอีกทีนึงครับ
85,000ครับผม
85,000ต่อรองได้ส่งให้เลยครับพี่น้อง ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์6ตัวที่6ของ ฟาร์มนะครับเนาะ แดงจึงคืงครับบัดนี้ สีนี่ โอ้งามครับบัดนี้เพิ่นเนี่ย คงเครื่องมาเต็ม ตัวนี้เป็นงัวสาวไหมครับนี่
พ่อสาวครับผม
โอ้อายุหลายปานใดเลยครับนี่
ตัวนี้1 ปี 5 เดือนครับ
1 ปี 5 เดือนอีกบ่โดนได้นี่สิทับเนาะ
แมนครับพร้อมทับแล้วครับ
พี่น้องครับได้ไปนี่เตรียมพอเลยครับเด้อมักพอใด ตัวนี้มาสายใดหนอคืองามแท้นี่
อันนี้พ่อนอกคือกันครับ
เพิ่นเป็นลูกพ่อใด ลูกพ่อใดครับมีใบบ่
นี่เลยครับผม
ถ้าเบิ่ง
TJ9 Fat
โอ้31 ครับ
แมนครับ
KF31 พี่น้อง <laughs> ลูกสาว KF31 ครับหัวนี่แต่งไว้บ่น้อยเนาะเพื่อธรรมชาติครับนี่
ไม่ใช่ครับ
หลุนธรรมชาติบ่
แมนครับ
โลนธรรมชาติที่ครับนี่ มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับลูกสาว KF เด้อพี่น้องเนี่ยเบิ่งพุ่นละ บือลึงป๊าดเอาเนื้อเอาหนังมาใส่กระดอกกระเดียบันท้ายหนาตึบพี่น้อง <laughs> บันท้ายหนาคักหนาแน่ บีก็กลัวพี่นี่ครับลูกสาว KF31 เมื่อเกิดเมื่อขานเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่เอาเมื่อเกิดเลยพี่น้องเดือน10ปี64นี่ครับ นี่ครับลูก KF31 โอ้พี่น้องครับ FC KF อย่าลืมเลยครับเด้อเนี่ยจัดเลยครับนี่แม่นี่ แม่หนาคักหนาเนี่ย สูงนี่145เห็นเนาะ
แน่145เห็นครับ
นี่พี่น้อง มาเบิ่งซองเบิ่งนมเพิ่นบาทกันนะ ว่าใหญ่ยังงามหนาตึบครับ เอานมสีหัวแหลมๆปลายแหลมๆดีเด้ครับนี่บ่มีติ่งเด้นี่ นี่ ปลายแหลมดีดีน้ำไม่น้อยอยู่ครับงัวสาวเด้อครับเด้อโอ้ ครับผู้ใดหาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับซื้อไปเอานอเนี่ยแจกลูกปันหลานต่อไปครับแม่นี่ ลูกสาว KF31 เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
55ครับผม55,000ครับ
55,000
ครับ
ลำโตยาวหนาเลิก พี่น้องครับมาจับมาบายมาลูบมาค้ำมาบีบเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เห็นในภาพนี่ มาเบิ่งตาจริงนี่บ่คือกันนะครับหนาตึบเด้อครับเนี่ยหนุนตาขนาดเลยเบิ่งของจริงนี่ หน้าผาก KF โอ้ยหน้าผาก KF31 หลังนี่นอกตั้งโจโก้เนาะ เครื่องติดมาเต็มครับ หน้าขาดำ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับผม
ต่อได้ส่งให้เลยได้พี่น้องเนี่ยราคาเนี่ยต่อได้เด้ครับเนี่ย อู้ เจ้านี่ไหม มีตาจังๆเอ้า เบิ้งตัวต่อไปครับ ครับบัดเนี่ย มาเบิ้งตัวที่7เด้อครับเด้อเป็นงัวแม่ลูกเด้อบัดเนี่ยเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ ตัวนี้ ลูกน้อยๆอยู่เด้ครับพี่น้องเนี่ยออกไม่อยู่เด้แม่นบ่
แมนครับ8 มือครับ
ลูก ได้8 มื้อ
แมนครับผม
ไม่ลูกพ่อได้ครับเนี่ย
ลูก KF31 ครับ
KF31
แมนครับ
ไม่พี่น้องมาพอ KF31 แล้วบาดเนี่ย พูดอะ ลูกตัวใดเพิ่นครับตัวนี้ ลูกตัวแรกคือตัวสองครับเนี่ย
ตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สอง
ลูกแรกกระจังสีละครับ
แม่นบ่
ไงแท้แน่นอนครับ
ออกมาที่แรกก็ คือกันนี่บ่
คือกันนี่แหละครับ
แม่นี่ปานสร้าง แม่สูงหลายไปเลยครับเนี่ย
150ครับ
ปืดแม่เบิ่งมันท้ายครับเบอเปิงเซิง สี่เหลี่ยมบันท้ายครับ โค่นหางใหญ่อวบลำหางตรงฝ้อยหางหอดดินมับด้วยครับแม่นี่ นมสีหัวกำลังขัดอยู่ แสดงว่าลูกกำลังสิเริ่มกินอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
ลูกได้8 มื้อติ
8 มือครับ
อาทิตย์เดียวพี่น้อง ลูก KF31 ด้วยครับนี่ ตัวก้อนกะว่า KF31 กันบ่ตัวนี้
แม่นครับ
เอาขอเบิ่งนี้นะครับเด้อ นี่ ลูกสาว ลูกตัวที่สองมันบ่
แม่นครับตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง KF31 มาเบิ่งมือเพิ่นคอดด้วยครับ นี่มือเพิ่นคอดมีนาเนาะ2 มีนา นี่ครับ เดือนพ่อกับวันที่เท่าไหร่
16
16
มื้อนี้เลขออกครับ
แต่ว่ามันออกหลัง2 มีนาอีกเนาะ
แม่นครับ
ได้8 มื้อนี้ได้ครับนี่ มื้อนี้ผมทายอยู่วันที่16 มีนาครับ
แม่น
ผู้ใดเนาะสิร่ำสิรวยมื้อนี้เนาะ ครับผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ให้ถือหวยรวยเบอร์ได้เพียงเด้อซื้อลอตเตอรี่บ่ถือรางวัลใดก็ให้ถือรางวัลหนึ่งครับ แม่นี่ครับเพิ่นรับประกันเลย อีกเดือนหนึงนี่ ขั้นลูกบ่อาญาขึ้นมานี่ เพิ่นเอามาขึ้นแม่นบ่เพิ่นวางสันเนาะ
ได้เลยครับ แมนครับ
<laughs> ออฟสารคามวางสันแม่นบ่
แมนครับผม
คันเดือนหนึงหรือ2 เดือนครับขั้นลูกบ่ใหญ่บ่อาญานี่ จูงมาขึ้น
ดูมาขึ้นเลยครับ
ใส่รถมาขึ้นเสียค่ารถให้พร้อม
แมนครับผม
ขึ้นง้อขึ้นเงินกัน
ขึ้นเงินกันเลย
นี่คือการรับประกันลูกด้วยครับเนี่ย รับประกันว่าลูก KF31 แท้
ครับผม
เพราะว่าลูกตัวก้อนกับ KF31 กันบ่
แมน
คือกันครับออกมากันน้อยๆคือกัน นี่ครับ ลูก KF31 เบิ้งน้อยๆนี่ก็หนังอาญาเด้พี่น้องนี่เบิ้งต่างข้อเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ โอ้แม่นี่ก็ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะพุ่นน่ะ มันน้อยอยู่เด้อครับเพิ่นน่ะเบิ่งบ่ได้คักบ่ได้พุ่นน่ะเบิ่งต่างข้อติเลยครับพุ่นน่ะเนี่ย8มือไหมครับนี่8มือครับให้มันคนบ่มื่นตาครับนี่ แม่ใหญ่ๆครับลูกงามๆ สายเลือดได้ดีจริงๆครับนี่ เปิดราคาหลายปานใดครับผมนี่
135,000ครับตัวนี้ ครับคู่นี้เลย
135,000นี่ ได้เลยครับแม่ลูก พี่น้องเอาไปอีกเดือนกว่าๆ หรือ2 เดือน ขั้นลูกบ่อาญะบ่ย่นนี่ บ่คือ KF นี่ จูงมาขึ้นครับคมนี่ เอามาขึ้นเลย เงินหยังขึ้นเห็นมัดสุบาทสตางค์คาลงคารถครับ พี่น้องบ่เสียแม้แต่บาทเดียวเนี่ยครับเนี่ย เพิ่นรับประกันฮอดปานนั้นเด้ นี่8 มือครับเบิ่งที่ละควมย่นควมยุยเพิ่น กำลังกินดินด้วยครับงูน้อย8 เดือนนี่เลี่ยมดินเลี่ยมยังไป นี่ ผู้ละคนบัดที่ว่าคือผสมแม่พอแม่นี่เพิ่นออกแรกเป็นสีหมดเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเบาออฟสารคามนะครับเนี่ย ครับบัดนี้
35,000ครับ
135,000นี่ครับมีปลายด้วยครับมี <laughs> ไปติดปลายน่วมด้วย เอาต่อเลยครับ ใหญ่บ่ใหญ่น้อยบ่น้อยครับแม่มันนี่เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อให้ภาพบรรยายเลยนะครับเนาะ เลี้ยงคอเลี้ยงเล็บนี่บ่ต้องห่วงครับ ดี โบดมาเต็มครับเบิ่งโตต่อไปครับ ครับพี่น้องครับบาดเนี่ยมาเบิ่งโตที่8ได้ครับ สาวน้อยงามๆครับแยกแม่มาโอ้ยลำโตไหม สีนี่แดงสุดยอดเลยครับผู้ใดหาง่อยเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับแม่นี่เลยครับเนี่ย อายุหลายเป็นไดครับเนี่ย
จักเดือนครับเนาะ
อยู่ในใบนี่บ่
แม่นครับผม
โอ้ผมไม่เอาไปให้ผมแล้วเพิ่นนี่เป็นลูกของเอา CY096 ไม่สมพอมันงามอุบาทอุบายเนาะ
5 เดือนครับตัวนี้
นี่ครับนี่ใบนี่เกิน25 ตุลาบ่ นี่ตามใบได้นี่ นับมาฮอดมื้อนี้ก็5 เดือน
แม่นครับ5 เดือน
โอ้โห พี่น้องสีเอามาแต่ใส่เนี่ย เมื่อเบิ่งคุ้มหนาคุ้มย่นคุ้มยืนของเพิ่นเด้อครับเด้อพุ่นน่ะการหยอกการยืนเล็บครับ CY096 ครับงัวใน ดวงใจของพี่น้องหลายคนเด้อครับเด้อพูดอะเบิ่งคุ้มหนาคุ้มย่นเพิ่นอายเด้นี่ มีการเหนียมอาย <laughs> อายุน้อยๆอยู่ครับนี่ เรื่องงามนี่บ่ต้องห่วงของซีไว้นี่ครับผู้ใดเห็นนี่บ่อยากได้บ่มีครับซีไว้นี่ บ่าวออบสารคามมื้อนี้ครับหามาฝากพี่น้องครับเปิดไปราคาหลายปานใดครับ
42,000ครับ
42,000 ซื้อไว้ครับ ซ้ำราคามันสูง กันเพิ่นรอบผสมเพิ่น 60,000 70,000 บ่ได้นี่เนาะ
แม่นครับ
ซีไว้สวนกหอครับไผๆก็อยากได้ครับ พอพันธุ์ดัง มายาวนานขนาดเลยพี่น้องน้ำเชื่อนี่ก็สิยังน้อยแหละครับ นี่อู้หนอกตั้งโจโก้ครับพี่น้องเบิ่งบันทายหนาตึบอ้าว ปล่อยพลดครับบาดเนี่ยปล่อยพลด ปล่อยไปอยู่น้ำมูรถบาดเนี่ย ปล่อยยางเลยครับ เพิ่นนะปล่อยเพิ่นยางเหรียญรถบาดเนี่ย เอาใบไปเลยครับบาดเนี่ย ครับมื้อนี้ สุดท้ายท้ายสุดบ่ออบ อันคันแม่นพี่น้องสิมาซื้อน้ำเฮานี่ อยากเบิ่งติดตามใจค่ายอัน ฟาร์มเฮานี่ มีช่องทางใดเนี่ยที่เบิ่งได้ติดต่อได้
ฝาก Facebook นำครับออฟสารคามครับบัวงามฟาร์มครับผม
Facebook นี่ชื่อว่าออบสารคามงัวงามฟาร์ม
ครับผม
แล้วทางใดอีกครับช่องทางการติดต่อ
แล้วก็ทางไลน์ครับผมไลน์กับ
เบอร์
0801965779 ครับ add เบอร์ได้เลยนะครับผม เบอร์โทร
นี้ทั้งเบอร์ทั้งไลน์เล่นบ่
ทั้งเบอร์ทั้งไลน์เลยครับ 0801965779 ครับผม
เบอร์นี้นะครับพี่น้องผมก็สิลงไว้นี่อีกเพื่อพี่น้องฟังบ่ทันจดบ่ทัน
ครับ
ขันมักโทรมาเบอร์นี้ ขันอยากเบิ่งโตจริงก็มาเบิ่งได้เนาะ
ครับผม
นี่ครับบ้านตามที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อู้ครับมื้อนี้ของบ่ออบสารคามครับ เนี่ยครับลูก4ไว้0กับ6งามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาบัดนี้พูดละ <laughs> ยืนเด่นเป็นสง่าเลยครับพุ่นนะพูดอ่ะอุ้ยคนห่างไหม อ่อนซ่อนเด้ ถึงเลขมันได้มือแรกนี่สิมาเมาไปหมดปะได้งามๆครับพี่น้องพอกันชิปหน้าชิปใหม่เนาะ ผมมันนั่นทั่วบ่ออบสารคามสวัสดีครับ